ป๋า สอบถามป๋าหน่อย
ครับผม
เออ มีคนร้องเรียนว่า ป๋าไม่ใช่ตำรวจจริงเปล่า
มันไม่ได้อะไรหรอกครับผม
ฮะ
มันไม่ได้อะไรนะครับไม่มีอะไรไปคุยกันนายเลยครับ
ไม่ใช่คุยกับนายนายนายชื่ออะไร
นะครับคุยกับผู้กำกับได้เลยนะครับ
ผู้กำกับไหนโรงพักบางนา
สนบางนาแหละครับผม
อะไร
ไม่ต้องมาอัดคลิปหรอกครับผม
ไม่ใช่มันต้องมันต้องอัดเอาไว้คือถามว่าถามว่าถ้าไม่ใช่ตำรวจแล้วคุณแต่งกายเหมือนตำรวจ
ไอ้นี่ผมมีใบรับรองของผมครับผม
ใบรับรองยังไงอะ
นะฮะเอาในนะครับผม
ใบรับรองไหนขอขอดูหน่อยนี้ใบรับรองยังไงเขาใครอนุญาตให้แต่ง
คุณคุณไม่ใช่ตำรวจผมไม่ให้ดู
ไม่ใช่ใครอนุญาตให้แต่งชุดเป็นตำรวจ
เออเออ
คนเขาเข้าใจผิดว่าคุณเป็นตำรวจ
ก็พี่ใส่ใส่เสื้อโป๊นี่ทำไมล่ะครับ
อ๋อนี่เสื้อสัญลักษณ์ข่าวครับ เออ
มีอะไรคุยในสอนอได้นะครับผม
เสื้อสัญลักษณ์ข่าว อะไรนะ
มีอะไรคุยในสอนอได้นะครับ
ได้เออ
หลังก็นัดได้นะครับผม
ฮะอะไรนะ
วันไหนก็นัดจะไปจะไปคุยก็ไปคุยในสอนอได้นะ
เออได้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 
นะ
เออ
มีอะไรเรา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 คุยกันแบบนี้นะครับ
คือคือแต่แต่บอกก่อน ไม่
ฟังผมก่อนนะครับ
แต่บอกก่อนว่าการจราจรคือยังไง
การจราจรเนี่ย เราต้องให้ได้แบบรถเขาคล่องตัวนะครับ
เออ
ไม่ต้องมาถ่ายคลิปเลยนะครับ
ไม่มันต้องถ่าย
อ๋อ
เออ
นี่นะถ่ายนี่ดีกว่าเวลาแท็กซี่จอดอ่ะ
เออมาถ่ายนี่ตัวจริง
ไม่ใช่รู้ครับพี่รู้อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา
อ่า
อ่าแล้วคุณจะมาเล่นอะไรผมอ่ะ
เออแต่แต่ไอ้ที่ผมมาถามคือมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมาว่า
เออ
ไม่ใช่ตำรวจแต่แต่งแต่งกายเป็นตำรวจ
เออ
ใช่ไหม
ผมมาเนี่ยผมไม่ได้มา
อันนี้ประเด็นนี้แค่นี้ ใช่ไหม
ฉกฉวยเรื่องเอาเงินเขานะครับ
เขาก็มาคอยช่วยไล่พวกแท็กซี่จอดไม่ให้รถมันติด
เออ
ไม่ใช่คำว่า
ครับ
มีอะไรถามเขาเลยฮะ
ช่วย คำว่าช่วยพี่เข้าใจไหม
ครับ
มันต้องแต่งตัวเป็นอาสา
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้
เออแต่
แต่เวลามีพวกนี้มารถมันไม่ติด
ใช่
แท็กซี่ไม่จอด
อันนั้นอันนั้นอันนั้นผมเข้าใจพี่แต่คนเราคนเราถ้าทำหน้าที่ให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
เนี่ย ตรวจ ครับผม
ถ้าคุณเป็นอาสาคุณต้องแต่งเป็นอาสา
อันนี้ข้อข้อกฎหมายนี้ผมไม่รู้
เอาทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ตำรวจแต่เขามาแต่งตัวเลียนแบบเป็นตำรวจมันทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเขาเป็นตำรวจ
ต้องต้อง
ทีนี้พวกแท็กซี่เขาร้องเรียนผมมาว่า คนคนเนี้ยไล่เขาอย่างกับหมูกับหมา เออ
ก็ก็แล้วถึงเวลาที่เวลาเขาจอดเนี่ยรถติดเนี่ยทำไมไม่เห็นมีใครมาถ่ายบ้างเลยมันเดือดร้อนนะรถรถเมล์ต้องจอดเลนสองนะ
อ่าอ่า ไม่ อันนั้นผมเข้าใจพี่ที่พี่พูดที่พูดพี่สื่อสารนะ
อ่า อ่า
มันเป็นหน้าที่ของตำรวจที่เขาจะต้องทำ
ครับผม ครับ
ถ้าเขาไม่ทำแล้วเขาปล่อยให้คนอื่นมาแต่งตัวเป็นตำรวจแอบอ้างว่าเป็นตำรวจอย่างนี้พี่พี่ว่ามันเหมาะสมไหม ถ้าสมมติว่าพี่โดนขู่ว่าใครมาแต่งตัวเป็นตำรวจบอกเฮ้ยมึงอย่างนู้นอย่างเงี้ยพี่ชอบไหม
อ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นแต่อันเนี้ยด้วยความจุดประสงค์ไงเขามาเนี่ยเขา
อ่า
มาเพื่อไม่ให้รถติด
อ่า
เพื่อไม่ให้รถติด
อ่า
อ่า
มันก็มันก็ถูกถูกถูกแล้วไงพี่
เขามาทำหน้าที่ตรงตรงนี้แต่
จริงๆมันต้องเป็นอำนาจของตำรวจเขา
ครับผม
พี่เข้าใจผมนะ
ครับผม
เออผมไม่ได้ว่าคือคือที่เขามาน่ะดี
ก็ดีดีดีรถติด
แต่มันต้องมันต้องมันต้องแต่งตัวเป็นอาสา แต่ไม่ใช่ว่าเขาแต่งตัว
แต่ในมองมองในมองมองในในของประเทศไทยเลยนะถ้าแต่งเป็นอาสามาตำรวจหรือเป็นชุดอาสามา
อ่าอ่า
ก็ไม่กลัว
อ่าเพื่อนไม่ให้พี่คุยกับผมแล้ว
อ่า
นะ เออเดี๋ยวผมไปถามเขาหน่อย นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะแต่เขาทำหน้าที่ถามว่าดีไหมดีครับ แต่มันต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เออแต่ไม่ใช่ตำรวจแล้วคุณมาฉายฟงฉายไฟแล้วแต่งเครื่องแบบเป็นตำรวจเป๊ะเลยอย่างเงี้ยเป็นตำรวจจราจรเลยอย่างเงี้ย ถามว่ามันผิดกฎหมายไหม อ่ามันผิดกฎหมายไหมล่ะ นะครับ <laughs> ไม่คุยด้วยอันนี้นั่งอยู่ในสัญลักษณ์ของป้อมไอ้ที่ที่พักของตำรวจด้วยนะเนี่ย นะครับเหมือนตำรวจเป๊ะเลย แต่เขาไม่ใช่ตำรวจ อ่าทีนี้ผู้กำกับบางนาเขาบอกว่าให้ผมไปคุยกับผู้กำกับบางนาเดี๋ยวผมจะไปคุย นะถ้าเกิดว่าผู้กำกับเป็นคนอนุญาตให้แต่งตัวเป็นตำรวจอย่างเงี้ยแล้วตำรวจจริงอยู่ไหนอ่ะ ตำรวจจริงอยู่ไหน ทำไมเอาตำรวจปลอมมา สวมเครื่องแบบไล่รถอย่างเงี้ย อันนี้แท็กซี่เขาร้องเรียนมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปคุยกับผู้กำกับให้ดู นะ ถ้าคุณไม่ใช่ตำรวจก็คือคุณไม่มีสิทธิ์แต่งเครื่องแบบ ตำรวจอะครับ ของบางนานะครับ ถ้าผู้กำกับบางนาบอกว่าเขาแต่งได้ชาวบ้านทั่วไปก็ต้องแต่งได้ดิ ไม่ใช่เฉพาะคนคนนี้ เห็นไหม เอาละนะเอาพอประมาณ นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ตำรวจจริงไม่มาทำงานนะครับเออแต่มีตำรวจที่ไม่ใช่ตำรวจมาแอบอ้างเป็นตำรวจนะ <laughs> โอเคนะครับ